โล่งๆให้รู้สึกว่าได้หลอกกันหักผ่อนความชิลอะไรเงี้ยเริ่มจากที่พักกันในก็จะมีแค่ถึงต้นต้นจริงนะนี่เป็นต้น,นจริงขึ้นมาค่ะคนตรงนี้จริงๆตอนแรกน่าจะเป็นประตู2ประตูนัก็ปิดเป็นกำแพงไปเลยแล้วก็ทำชั้นโค้ง เป็ดพ็อปล้วนไม่ได้ใช้จริงอีกแล้วนะคะวางทั่วเนี่ยแหละตอกลูกเพียนอันนี้ก็เป็นจากการกตัดต้นไม้ปองล้วก็จริงนี้เป็นจริงที่เราคุ้สึกรว่าน่ารักมากซึ่งจริงๆแล้วมันแฝดได้มันติดขนานได้แต่ว่าไม่ได้จอกเลยนะคะก็เลยเอามาวางไว้แบบนี้รู้สึกว่ากิ๊เก๋ดีอ่ะปัดห้องนอนกันอ้าวจึ้มตัวนี้ตัวที่ได้มาจากอัจฉริยะน,น,นะคะก็คือตะไบลินคาะ เก็บของเก็บเอกสารอะไรเงี้ยแล้วก็อ um ันนี้เป็นปูด่างตีนนะคะส่วนข้างล่างจะเป็นต้นไม้ฟองหมดเลยมันเตอเสียงเล็กอะดังมากต้นไม้ฟองหมดเลยแล้วก็ยุดกรอบรูปที่ได้มาจากร้านเดียวกับกรอบลูกขนมปังข้างล่างรูปนี้สองท่านจะทำรู้สึกว่าเออมันคลายนับดีตอนที่นักปุ่มสั้นแล้วเราจะเช็คความชอบ ก็เลยมาสเตอร์เบดรูมนะคะด้วยความที่เบดรูมเขาไม่ได้ใหญ่มากนะก็เลยจะไม่ตกแต่งอะไรเยอะมากให้มันมีความแบบสบายๆให้มี s สเปซมีพื้นที่หน่อยนะคะคือในห้องนอนนับเนี่ยจะมีตรงปูมา่าไว้อันนี้เลยตลอดนะคะ เวลาที่นับแบบขึ้นมาอาบโดงอาบน้ำอะไรเงี้ยนับจะต้องเอาเขาไว้ตรงนี้มาถึงเตียงที่หลายคนถามว่าเตียงอะไรฟูกอะไรผ้าห่มอะไรนะคะเตียงเนี่ยนับได้มาจากน็อกน็อกนะคะอันนี้เรียกว่าสีไม้โอซึ่งเตียงเนี่ยนับได้มาในราคา23,900โปรโมชั่นอยู่เป็นราคาลดก็คือโชคดีมากเตียงเขาปรับระดับความสูงได้พอมมีช่างมาติดตั้งเราก็บอกเลยว่าเอาอันต่ำหรือเอาอันสูงนะคะซึ่งอันนี้ที่นับใช้อยู่เป็นระดับต่ำเพราะว่าเราอยากให้หมาเรากระโดดขึ้นมาได้ง่ายๆนะ ะะถัดมาเป็นฟูกพวกโคจะนีนักอยากรีวิวมากก่อนหน้านี้นับอบเป็นคนที่ชอบนอนเตียงแข็งเหมือนคนแก่เป็นคนแบบถ้านอนเตียงนุ่มแล้วปวดหลังอย่างไปนอนบ้านจีเนี้ยคือโวดปวดหลังมากปนทุกวันเลยเพราะเตียงมันแบบย่บกลงไปนึกออกปะแต่เนี้ยนับลองนอนจริงมาแล้ว1เดือนนะคะจะมาบอกต่อเลยจริงๆว่าอันเนี้ยเขาเป็นฟูกนอนแบรนด์น้องใหม่ที่ชื่อว่าลาลาเบสเป็นในเครือดันหลอกกิโลนะคะชื่อรุ่นว่าลิสบัว คือเนี้ยเขาเป็นรุ่นแบบ pocket spring เราอ่ะจะไม่รู้สึกตัวเวลาที่คนหนึ่งอ่ะลุกไปฉี่หรือว่าลุกไปทำอะไรหรือขยับตัวตอนที่อยู่กับจียคือแพนเตอร์ขยับบ่อยใช่ป้ะน,นั้วาตื่นง่ายน้บก็จะแบบรู้ตัวแล้วแพนเตอร์ตื่นคือจะทั้งคืนเลยแต่พอมานอนที่เนี้ยน,นับไม่รู้สึกตัวเลยคือตื่นเช้าใหมา่ทีนึงถึงจะรู้สึกตัวแล้วเ,เราก็จำไม่ได้เลยว่าเมื่อคืนเราแบบขยับท่าไหนอะไรไปบ้างคือเรานอนหลับสนิทมาก แล้วไม่มีอาการปวดหลังเลยแต่ว่าเขาไม่ใช่เตียงที่แบบแข็งเหมือนที่เราเคยนอน เขายังมีความนุ่มมีความสบายต้องลองมาลองรุ่นนิ้งจริงแล้วก็อันนี้นะัไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนด้วยคือเขาอะมีสารสกัดของธรรมชาติที่ทําให้ไม่อมตัวไรตัวฝุ่นคนที่แบบแพ้อากาศแพ้ฝุนะ่นอะก็คือใช้อันนี้แล้วดีเพราะว่าเขาระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะอันนี้ราคาดีมากทุกคนจากราคาห0 0 0 0ื่นไปไปลายตอนนี้ลดราคาเหลือแบบ1 4 9่0สาร หมื่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยไม่เกินคือเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากสำหรับคุณนะภาพแบบนี้แล้วราคาแบบนี้เพราะจริงๆคู่นอนก็คือราคาสูงมาก มาชั้นที่2ค่ะชั้นนี้จะเป็นแผ่นลองฉี่ของครูแม่เพราะว่าเขาอะยังเป็นเด็กอยู่แล้วเขาอะยังฉีไ่ไม่ไม่เสถเียนก็คือมีโอกาสในการฉี่ใส่กู้ซึ่งถ้าฉี่ใส่กู้คือเราตายแน่เราไม่สามารถซักได้แต่เนี้ยเป็นแผ่นลองฉี่ที่เราก็คือรัดมุมไว้นะคะแล้วก็ปูผ้าปูทับเวลาเขาฉี่ปุ๊บเราก็จะถอดแค่2ชิ้นเนี้ยไปซักก็พอมาถึงผ้าปูผ้า,ป,ผาปูนี้เป็นของยูนิโคลเป็นแอนติซึมทุกคนคือมันแบบ มันลื่นมากมันเย็นสบายมากอันนี้ก็คือเวิร์กเหมือนกันนะคะส่วนผ้าห่มเนี่ยนะมีอยู่2ผืนจริงๆผืนที่หลายๆคนถามมาในไอจีคือโฟลิน่าที่ซื้อที่โฮมโปรมันจะเป็นผ้าห่มที่แบบฟูมากให้ฟีลลิ่งแบบอยู่โรงแรมมากก็คือถ่ายรูปออกมาสวยมากอมาฝั่งนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นม่านเหมือนเดิมม่านสองชั้นอันนี้จะเป็นชิ้นเดียวกับข้างลา่างแต่เนี้ยจะเป็นลินินที่หนาขึ้นเพราะว่าความห้องนอนเราต้องการการเก็บ แสงมากขึ้นแต่นับก็ยังคงไม่เอาแบล็คเอาอยู่ดียังมีความสว่างอยู่ก็คืออยากให้รู้ว่า8ปดโมงนะเปลี่ยนได้แล้วนะภูมากหิวแล้วแลละจ๊ะซึ่งฉิว่ามันดีมากสริงจิมันดีมันทำให้เราตื่นตี่นอนที่นี่คือตื่น9โมงแต่นอนที่บ้านคือตื่นบา่ายโมง <laughs> อนี้ก็สั่งทำเป็นร้านเดียวกับตัวกินข้าวข้างล่างนะคะตัวละ3,200สง่งรูปจาก p i ิน e ทร s t สไปให้เขาเลยแล้วก็บอกว่าเอาแบบนี้ค่ะแล้วก็ส่งสีไปให้เขาดูจะมีโองไฟอุ่นเทียนอันนี้เ้าจะเปิดแล้วก็ดิมไฟแรงเบาได้แล้วก็เทียนอ่ะละลายจริงส่วนรูปภ้าวันนี้ชอบมากรูปนี้4,000บาทตอนแรกอะตั้งใจว่าจะซื้อมาติดรงรู่แต่ว่าเขาต้องเจาะเราก็คงคอนเซปต์ว่า ไม่ทันก็จะไม่จอกเพราะว่า1ฉันกลัวเสียงดังตอนจอดสองฉันกังวลว่ามันจะหล่นลงมาทับหัวฉันไหมสี่ลองเอามาวางตรงนี้แล้วเราก็พูดกันว,ว่าเฮ้ยได้ดีกว่าก็เลยวางตรงนี้ยาวเลยให้มันรู้สึกว่าเออเป็นเกาหลีเกาหลีเห็นมาแวบแวบแวบแลักานถัดมาเป็นพรม<อ>เป็นพรม,ม,มีเกียร์สวยนุ่มสวยสวยเลยนระำรู้สึกว่านี้สวยเลยถัดมานะคะก็จะเป็นทีวีของซัมซุงนะคะเป็นซีรีส์2020 อันนี้เป็นชิ้นที่นับปลุกใจมากเพราะว่าจริงจริงก่อนหน้านี้นับไม่เคยรู้จักคือคนที่ยังไม่ได้ทําบ้านเราก็ไม่มานั่งหาทีวีหรอกปะเราก็ไม่รู้ว่ามีสิ่งนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยพอได้ห้องนอนมาเราก็แต่งแล้วก็เอาเตียงมาวางแล้วเราก็คิดว่าตายแล้วห้องนอนก็เล็กก็คือเหลือทางเดินแค่นี้ถ้าฉันมีชั้นวางทีวีแล้วมันก็แน่นดิะเหลือทางเดินแค่นี้จะทํายังไงถ้าเกาะทีวีไม่เอาแน่นอนเพราะว่าเราไม่ชอบจาอนะปะแอบมองมองเองนะว่าถ้าจอะมันจะให้ไปในเวของลักชัวรี่มากกว่าห้องนอนที่ดู บบตายน่าหลกน่าหลกแล้วเราก็ไปเดินเจอตัวนี้ทุกคนแล้วเราก็รู้สึกถูกใจมากเพราะว่าเขาอะมาพร้อมกับขาตั้งแต่ว่าขาตั้งเนี้ยปรับไม่ได้นะคะเฟรมเขาก็จะมีดีไซน์ขอบค้งโมนอะไรเงี้ยซึ่งนะ้าว่ะรู้สึกว่าสวยมากแต่ว่าราคาคือ 3ามอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจริงราคาเต็มเขาอยู่ประมาณสี่หมืนห้าได้ลดมาประมาณ9 0 0าก็คือคำจัดโปรโมชั่นอยู่ก็เลยชคดดีก็เลยสอดตัวนี้มานะคะมาถึงมุมนี้นะคะก็จะเป็นตะกร้าผ้าสำหรับทิ้งผ้าที่เราซื้อมาจากอีเดีย ตู้กเกียอันนี้ไม่ได้บิวเป็นตู้ลอยตัวที่คัสตอมเมดมามันเป็นการที่เราแบบเลือกหน้าบานเลือกนู่นเลือกนี่ครอยากดูรีวิวมีทําคลิปไปแล้วนะคะว่าตู้นี้จากอิกเกียได้มาอะไรยังไงบ้างนะคะถัดมาทุกคนเราจะไปห้องน้ําและห้องแต่งตัวและสตูดิโอที่เราลิงก์กันทั้งหมดสห้องที่นับเพิกออกหมดเลยนะคะอย่างแรกเลยคือนับเปลี่ยนประตูนี้ตอนแรกจะเป็นประตูแบบนี้แต่พอเปลี่ยนเป็นประตูแบบนี้แบบนเคยนะ้ำรู้สึกว่า เปลี่ยนเลยซึ่งน้าว่ะให้ความสัมคันกับห้องน้ำและห้องแต่งตัวมากๆก็คือมันแบบน้อยน้อยเปเยอะเยอะนับชอบมานับใช้เวลาอยู่ตรงเสพส์เนี้ยเยอะพอสมควระที่ใช้เวลาอยู่ตรงนี้เยอะมากที่ชอบเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันชักโคร ของโตโต้ซึ่งน้ะเปลี่ยนอันนี้ไม่ใช่ของโครงการน้ำเอาของโครงการออกแล้วก็ใส่ไปของโตโต้ลงไปเพราะว่าคือ2ปีสปีที่แล้วมั้งไปญี่ปุ่นมาใช่ปะ่ว่าเกินไปนานเก็มีห้าสี่ห้าปีเราก็ไปแบบนั่งชักโครกป่นตูดปรับระดับน้ําได้นู่นนี่นั่นแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันอยากได้ฉันต้องมีสิ่งนี้ในบ้านนั้วน้ะก็เลยไปหาข้อมูลมาสรุปว่าโตโต้เขาเป็นสุขภัณฑ์ที่แบบอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น คือจริงๆแล้วอะคันโค้กที่เป็นอันตโนมัติไม่จาเป็นจะต้องมีสายฉีดก้นแล้วแต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทยอันบอกปะจะลองใช้อันนี้ครั้งแรกตัดสินใจซื้อมาแล้วแต่เรายังมีความกังวลปรากฏว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่อยู่บ้านเนี่ยคือน้ำไม่ได้แตะสายฉีดก้นเลยนะคะใช้เป็นตัวแทบอัตโนมัติที่เป็นแบบคอนโทรลต,ตรงเนี้ยอย่างเดียวเลยคือน้ำไม่จาเป็นที่จะต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยฉีดอันนี้ปึ๊บเปียกมือมือเปียกจากพิชูแต่นเนี้ยคือไม่เลยคือเรากดปุ๊บมือแห้งได้เสร็จ เรียบร้อยอย่างแรกที่นับชอบคือมันเล็กเว้ยมันพอดีกับก้นเรามากกว่าชักโครกทั่วไปแล้วดีไซน์เขาก็ดีนะคะเช็ดทำความสะอาดง่ายมากคือเสียเขามีเกิดอาการแบบฉี่กระเด็นนะับแค่แบบเช็ดนิดเดียวกลิบแล้วก็ใหม่ตลอดเวลาอุ่นก้นด้วยลืมบมอกพวกแผลพวกเนี้ยที่ใช้อ่ะก็คือปรับระดับได้หมดเลยแล้วก็เซ็นเซอร์เขาคือตรงเป๊ะทุกอย่างเขาเป็นทอร์นาโดปลัดนะคะก็คือ เร็วและน้ำไม่กระเซ็นขึ้นมาคือลงไปเลยทันทีอันนี้มันทําให้ไม่มีกลิ่นสะสมไม่มีสิ่งสกปรกตกค้างน้ําเขาไม่ได้บนขึ้นมาจนแบบสูงมากแล้วค่อยลงไปเข้าห้องน้ํามาน้ําไม่ได้กลิ่นแบบไม่พึงประสมเลยอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแฮปปี้กับชิ้นนี้มากๆ ต่อไปนะคะเป็นโซนที่นับชอบมากทุกคนคือเป็นความใฝ่ฝันในตึ่งอย่างคือเวลาไปต่างจังหวัดแล้วไปโรงแรมก,ก็คือจะได้อาบเรนแบบนี้นะก็คิดว่าบ้านเราจะต้องเลรแล้วก็ได้ดีแล้วจริงทุกวันนี้ก็คืออาบเ้นอย่างเดียวเลยแฮปปี้มากนะคะอินสปิเรชันก็คือห้องน้ำโรงแรมนะคะอีกอย่างหนึ่งที่จะมาแนะนำทุกคนที่ทําให้ห้องน้ําดูสวยขึ้นก็คือเรนอันนี้นักใช้ของโมเดิร์นเดนนะคะเขาจะใช้เป็นเรนแบบยาวอย่างนี้แล้วก็ใส่กระเบื้องเราลงไปมา จะมีที่กองข้างล่างที่แบบเส้นผมเราจะเป็นกองอยู่ข้างล่างแล้วก็ค่อยเอาออกมา <S <S เพราะฉะนั <S 2> <S 2> <ฮ>้นเวลาอาบน้าเสร็จเราก็ไม่เห็นเส้นผมตัวเองแบบเส้นผมเต็มไปหมดเลยแล้วน้ำอ่ะมันเด่นได้ดีมากคือน้ําไหลลงไปไวมากแล้วก็มันกําจัดกลิ่นด้วยนะคะอันนี้แนะนํามาก <S <S 2> <S 2> อันนี้เป็นอันนึงที่อยากแนะนำเหมือนกันห้องน้ำมีสิ่งแนะนำเยอะมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกนับใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำเยอะมากนับก็เลยแบบทีนี้พิจารณาทุกอย่างกระเบื้องคือนับได้มาจากคาซาลอกกานะคะโชว์รูมเขาอยู่ที่อาลีเขาจะเป็น กระเบื้องแบบพอร์สเลนนะคะซึ่งกระเบื้องเนี้ยมันจะดีกว่ากระเบื้องที่เป็นเซรามิกตรงที่ว่าเขาอ่ะจะเนื้อละเอียดกว่าแล้วก็แน่นกว่าเขาจะไม่ดูดซึมพวกแบบสีหรือน้ำอะไรมากเท่ากับเซรามิกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบทำแชมพูหรืออะไรที่มีสีหกลงไปอ่ะเขาก็จะไม่ดูดซึมแล้ววันเนี้ยคือน้ำจะบอกว่ามันเป็นสีที่สวยมากแล้วมันเป็นลายหินธรรมชาติยิ่งเวลาถอดรองเท้าเดินอ่ะความหยาบ มันพอดีไม่อยากเท้าเกินไปจนเจ็บความลื่นมันมีน้อยในของป้ามันเป็นความพอดีแล้วอะ่ะเดินแล้วสบายเท้าแต่ว่าไม่ลื่นบารท,ทารอันนี้สี่หมื่นคือนาปมีความฝันมาตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าทาบ้านอะ่ะยังไงก็ต้องมีแล้วเพิ่งรู้ไว้ยว่าราคาคือสี่หมื่นสำหรับนแพงมากแล้วตอนแรกน้าไปคิดว่าจะราคาแรงขนาดนี้แค่ก๊อกเนี่ยหมื่นหน้า ฝั่งนี้เป็นโซนที่อยู่นานอีกเหมือนกันทุกอย่างตรงนี้นะคะก็ 2> 2คือเป็นของใช้ของนับหมดเลย,ยมีของซีอีโอมาสองเปอร์เซ็นต์ดสิบบาทหนูวิคนลุ้น <c oughs> อันนี้ตซนบิวอินทำมาเป็นไม้ตัวเดียวกับเอ์เตอร์โคมไฟอันนี้มาจากอิเกีย หน้ากระจกนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโตโต้เหมือนกันนับไปได้3มชิม้นนี้โตโต้หมดเลยนับเลือกเป็นอ่างหน้าแบบให้เห็นไปเลยว่าเป็นหน้าให้ฟีลลิ่งโรงแรมเหมือนกันนะคะแล้วก็เรื่องที่เป็นขอบมนๆแบบนี้ให้ความสมูทชั้นวางอันนี้นะบ้าได้มาจากไอจีอันเนี้ยไอเดียของนะ้ำมันคือการที่เราวางชิ้นที่มันมีราคาแพงแล้วก็อยากจะรักษาถนอมมันไว้นะก็เลยไม่อยากเอาพวกเนี้ยไปโยมกับกล่องสกินแคร์เพราะว่าเดี๋ยว ตรงนี้มันจะโดนขีดข่วนก็คือเยอะแหละแล้วส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบิวอินมาเป็นชั้น2ชั้นชั้นเนี้ยวางของตกแต่งเดี๋ยวอาจจะเกลี่ยนไปเรื่อยๆส่วนชั้นนี้จะเป็นชั้นที่นะวางพวกกระปุกเล็กกระปุกน้อยอะไรที่เป็นเล็กๆ,ๆก็จะแยกออกจากอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันระจมลงไปในนี้แล้วมันจะต้องมาคอยแบบหยิบหาแต่อันเนี้ยนับจะบอกว่ามันเวิร์กมากเลยเว้ยก่อนหน้านี้ตอนบ้านเก่าอ่ะนับก็แบบวางสกินแคร์ เต็มเคาน์เตอร์ไปหมดใช่ไหมมันก็กระจายเดี๋ยวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่พอเรามีกล่องเนี้ยมันทําให้เราอะเป็นระเบียบมากขึ้นจริงๆคือทุกวันเนี้ยเวลาเราแบบเช็คต้นสำาตหิดมาปุ๊บ เสียบกับที่เดิมไม่ต้องขยับอะไรเลยทุกอย่างมันดีมากแล้วมันเป็นระเบียบม,มากนะคะมีหลายคนถามว่าทําไมบ้านเนี้ยของตกแต่งเยอะจังทำไมไม่ใช้มันเป็นประโยชน์แต่สำหรับนานวนก็บอกว่างานที่เราอยากจะได้บ้านสวยหรือมูดอันโทนที่มันดูแบบโอโคซี่น่าอยู่หรืออะไรก็ตามมันจะต้องมีของตกแต่งเว้ยมันจะเป็นของใช้ไปทั้งหมดไม่ได้เราก็ลองเลยเว้ยลองเอาของตกแต่งออกกับลองเอาของตกแต่งวางเนี่ยมัน mood มูดแบบต่างกันเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องแต่งตัวเป็นห้องแต่งตัวที่นับแบบแต่งน้อยๆเอาความสบายอันนี้เป็นกระจกใสที่จริงๆตอนแรกคือเป็นกาแพงหมดเลยนับทุบออกหมดเลยแล้วก็ใส่กระจกอย่างได้ฟิลิ่งโรงแรมห้องนี้จะเป็นบิวหมดเลยตอนนี้บิวสำหรับแบบไปเล่นชักใส่ของ2อันนะคะ แล้วก็กระจกบิ้วให้คุมตีมกับห้องน้ำเป็นกระจกเดียวกันโองไฟซื้อมาจากจตุจกัจก2 5 0 5อันละนะคะแล้วก็นราก็ติดลงติดลูปถัดมาก็จะวางของพวงที่นับแบบชอบใช้แล้วก็อยากจะเ e c o r a t ไว้แบบมัวผ้าพ้าหัวก็วางไว้ตรงนี้นะคะนาฬิกานาฬิกา้ำหอมสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ชอบมากอีเกียทุกคน โอเคเรามาดูตู้เสืส้อผ้าที่นะับฟิวอินนะคะนับอะเลือกที่จะใช้ผ้าม่านลิมินอีกเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ราวที่เป็นราวเดียวกับทางบ้านให้มันดูสบายๆไม่อยากได้หน้าบานที่เหมือนในห้องนอนไม่อยากให้มันดูแข็งเกินไปอยากให้มันแบบว่าฟิลแบบชิลๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าที่คุมโทนอย่างเมื่อกี้ตู้เสื้อผ้าข้างในจะเป็นพวกสีสีพวกที่แบบใส่บ่อยใส่เน่าได้อะไรเงี้ยแต่ว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแบบของที่แบบอยากจะรักษาไว้ ก็จะมีรองเท้าแพงสองคู่อยู่ตรงนี้แยกไว้จะไม่ไว้ข้างล่างนะคะอันนี้ก็จะเก็บพวกหมวกชดชั้นในต่างๆอย่าเปิดเลยเนอะเดี๋ยวมันจะจาเอ๋ชูชั้นในเหรอฮ้ยเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ก็ได้ไปสับอีกเกียร์นะคะก็คือเป็นการที่แบบว่าเราจะเก็บของนู่นนี่นั่นที่แบบไม่ได้ใช้บ่อยไว้ตรงนี้อันนี้ตกแต่งไว้ก่อนเพราะว่าของยังไม่ครบจริงๆแล้วแทนว่าบนเนี้จะวางล็กเก็ ประมาณนี้นะคะก็สําหรับตู้นี้ก็นับชอบมากๆด้วยความที่ทางเปิดและปิดเขาให้แบบมูดแอนโทนโคลโทนกันอะไรเงี้ยเหมือนพอเราปิดแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสองห้องนี้อยู่แล้วมันคลีนจังเลยนึกออกไหมนึกออกขอบคุณฝั่งนี้ก็เลยต้นไม้ฟงต้นไม้ปองไปนะคะอันนี้ซื้อมาจากไอจีเ็นพีออเดอร์มาแพงอยู่ตัวนี้หกพันห แต่ว่ารู้สึกว่าเหมาะเพราะในห้องนี้มีก็มีตัวเดียวไงอันนี้ไว้ให้จีนั่งคุยกับยูนใช่เวลาลับแต่งหน้าก็จะให้จีมานั่งตรงนี้คุยกันเอาหมาก็จะมาอยู่ตรงนี้เออนหมาหมาอยู่ตรงนี้จีอยู่ตรงนี้ใช่แล้วก็ดูนับแบบนั้นตรงนี้แต่งหน้าลับแต่งหน้ามาึงห้องสตูค่ะทุกคนนักพุดโค้งก็คือห้องสตูเนี่ยเป็นห้องที่นับเอาไว้ถ่ายคงถ่ายคลิปแล้วก็ ตอนบ่ายจะมีแดดเข้ามาหนึ่งเราชอบุงนี้ก็เลาถ่ายรูปเข้าไปมันก็จะเห็นแบบเห็นโค้งเห็นอันนี้เห็นแอร์ด้วยเออชิ้นนี้สองพันค่ะมีออเดอร์มานะคะจากไอซีสามเอ็มสามเอ็มไม่โตสามเอ็มเท่านั้นที่คุณควรควรอันนี้อีกกีกอ่ะชิ้นนี้อินเด็กซ์เหมือนกันจริงๆเราพูดมาพูดมาบ้านว่าอินเด็กซ์เยอะมากเลยนะพาะะไรู้ปะใกลไป คือพวกนี้จริงๆอะท็อโอเคตรงที่ว่าเราสามารถมาจัดมุมห้องสตูได้อันนี้เอาออกได้ย้ายนู่นย้ายนี่ไปนู่นไปนี่นะคะถัดมาก็จะเป็นกจระจกจากไอจีซื้อมาตั้งมาแล้อันนี้นะคะได้มาจากไอจีเหมือนกันนับรู้สึกว่าจริงๆตอนนี้อันเนี้ยมันกำลังมีคิดเลยเนอ มันเป็นชั้นวางที่เติมเต็มห้องแล้วก็เติมเต็มสตูต่างๆได้ดีมากคือพอวางไปแล้วมันแบบมันเต็มอ่ะมันแบบว่ามันมันทำให้มันทําให้ดูมีอะไรขึ้นมามันดูมีดีไซน์มากขึ้นก็แล้วแต่ว่าใครจะวางอะไรอยากจะวางนู่นวาง,วางนี่คือวางได้ทุกอย่าก,ก็เปลี่ยนของง่ายมันก็จะได้มัวแตนโคนที่แบบเปลี่ยนไปตามที่เราไอ,นอ,อน้นี่เนาะต,ต้นนี้เป็นต้นไม้ชนนึงต้นเป็นต้นเบอร์รี่ แล้วก็นี้ก็เป็นชั้นวางที่ได้มาจากไอจีน,นะคะเดี๋ยวย้ายขี้เขาไปเรื่อยๆกพราะตัวนี้ได้มาจากไอจีเหมือนกันเขาหนักนะตอนแรกเห็นลูกอ่ะเรียกว่าเบาจริงๆแล้วเขาหนักเพราะว่าข้างล่างเขาเหมือนเป็นอลูมิเนียมและข้างบนเป็นลามิเนตส่วนเก้าอี้นี้ได้มาจากกีอรู้สึกประมาณพันห้าตัวนี้เออตัวน,นี้ไอจีเหมือนกันจริงๆแล้วคนพูดเนอะว่าห้องเนี้ยได้มาจากไอจีไเนอะ อันนี้ก็เป็นสตูของนับนะคะพอออกจากตูนะคะเราก็จะเจอกับข้างนอกเลยที่เป็นห้องนอนนะคะก็คือเราเข้าห้องนอนแล้วก็วนห้องน้ำห้องแต่งตัวสตูนะคะไปดูกันดีกว่าว่าพ่แม่ตื่นรดอยังอืตื่นแล้วล่ะคะ่ะ เจแล้วล่ะค่ะคุณแข่เย้จบแล้วนะคะโฮมทัวชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างใครยังไม่ได้ดูชั้นล่างนะคะก็ย้อนไปดูได้ EP ที่แล้วนะคะนับทำไว้ให้คือด้วยความที่อย่างที่เห็นดีเทลของของแต่ละอย่างอะนับพยายามอยากที่จะบอกทุกคนว่าอะไรยังไงจัดวางไว้ตรงไหนจริงๆแล้วอะนับสารภาพอย่างหนึ่งว่านับแบบไม่ได้มีความรู้เรื่องบ้านเยอะมากนะในเรื่องแบบตัวเนื้อไม้สีหรือ อะไรก็ตามอะคือนบับอาทาบ้านด้วยความชอบลลวนๆอยากจะวางอันนี้ไว้ตรงนี้บางชิ้นอาจจะราคาแพงกว่าที่คนอื่นได้มาแต่ว่าเหมือนเราก็สะดวกแบบนี้อน่นึกออกป่ะเหมือนเราไม่มีเวลาที่จะหาที่มันถูกกว่านี้หรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็อย่าว่ากันนะคะคือมันเป็นมันเป็นความสะดวกสบายแล้วก็ความชอบส่วนตัวของนับ แต่ว่านับว่ตั้งใจทาคลิปนี้มาจริงทุกคนที่แบบอยากจะให้ทุกคนดูว่าเออเหมือนมันเป็นบ้านหลังแรกของนับที่นับซื้อมาเองแล้วนับก็ทุ่มนําพักนาแรงของนับลงไปแล้วนับก็รู้สึกภูมิใจมากนับก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนเห็นนะคะสําหรับคนที่ถามว่าราคาบ้านเท่าไหร่บ้านนับจะเป็นบ้านหลังเล็กสุดของโครงการนะคะค่าพิวอินเนี่ยเก้าแสนใครยังไม่ได้ดูบีฟอร์ท์อัฟเตอร์ก็ไปดูได้นะคะเป็นการพิวอินแล้วก็ทุบ9ก0 0 0 0บาท ส่วนราคาของรวมทุกอย่างเลยนะเครื่องใช้ไฟฟ้าครัวคือนับซื้อไม่หมดเลยเตียงฟูกทีวีคือทุกอย่างเลยยันกระทะยันแจกันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ900 0แสรวมแอร์รวมทุกอย่างเลยนะคะ900 0แสก็สรวมแล้วเป็น1.8ล้านจริงๆแล้วอะ่ะตอนแรกนับตั้งไว้1.5 แต่ว่ามันเกินมา3ามแสนเราเพื่อนก็ปลอบใจว่ามึงมันเป็นเรื่องปกติแบบทําบ้านมันบานไปแน่นอนซึ่งเราอะก็โอเคหลับได้เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเออเรามีแพชชั่นตรงนี้เราเป็นคนติดบ้านเราแบบทุ่มเงินกับตรงนี้แล้วเรามันโอเคมันให้ความสุขความ สบายกายสบายใจกับเราเราก็เลยรู้สึกโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่นับพูดดัวมากเมื่อกี้นับแอบบมาดูคลิปตัวเองก่อนที่จะมาอัดอันนี้นะคะก็คือเฮ้ยตัวเองพูดรัวมากขนาดนี้เลยเหรอก็คือด้วยความที่แบบเรารีบๆอยากจะพูดหลายๆอ่ะเรากลัวคลิปมันยาวใช่ปะไม่รู้ว่าฟังทันกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าใครมีคําถามอะไรหรือว่าเห็นว่าเฮ้ยพี่นับลืมชิ้นนั้นไปก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวนับจะบอกให้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า บางชิ้นไม่ได้ป๊อปราคาเพราะว่าน้าป้าใช้เวลาซื้อมาหลายเดือนแล้วแล้วก็ซื้อมาหลายชิ้นมากเพราะฉะนั้นบางทีใบเสร็จอะไรเงี้ยมันหายไปมันอาจจะราคาหายไปบ้างหรือว่าอะไรตกหล่นไปบ้างอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสําหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะถ้าใครดูมาถึงไฮไลคลิปขนาดนี้แล้วก็กดไลค์ให้นับด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะคะนับจะตั้งไฮไลท์ ในสตอรี่ไไว้ให้ว่าของชิ้นไหนมาจาก IG ไหนอะไรบ้างสำหรับพารที่เป็นของ IG นะคะอันนี้คือผู้จนเสียงแพบเลยอะ่ะเดี๋ยวาค่ะ